เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft นะครับผมหลังจากที่เอ่อ ถ้าผมกลับไปดูคลิปเก่าๆตัวเองที่ใส่เอฟเฟกต์เยอะจัดเลยแล้วก็สร้างบ้านไม่ได้สักทีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรไม่มีแบบว่าแบบแปลนอะไรเลยแล้วก็เล่นแบบมั่วๆซั่วๆซั่วๆจัดบ้านก็สร้างไม่ได้แล้วก็หายหายไปหาทุยห่างหายกันไปเลยกับลิ้นพัน Channel <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็เอ่อเริ่มตัดต้นไม้ก่อนเลยนะครับผมหลังจากที่ เราไปเอ่อล่าผีล่านู่นล่านี่มาเยอะแยะเลยโอ้โหเยอะแยะจัด โอเค เกมนี้ก็เป็นเอ่อเกมที่ โอ้โหอยู่กับคนไทยมานานบอกเลยว่า อยู่กันนานจัดภารกิจวันนี้ก็คือ หาทำเลและสร้างบ้านนะครับแน่นอน แล้วก็เป็นเอ่อ พยายามหา quest เรื่อยๆ อันนี้เป็น Minecraft ของ Windows นะครับผม ไม่ต้องตกใจถ้าแบบว่า เออแบบว่าแบบมันหายเป็นมันเป็นมันเป็นอะไรอะไรเงี้ยพี่อะไรเงี้ยโอเคแล้วก็ craft โต๊ะ craft ก่อนเลยแล้วกันใส่มานี่ เอ่อวางไว้ครับ โอ้ยมีบอกให้หมดเลยเนี่ยเอ่อขวานก่อนโอ้โหอ้าว <laughs> ลืมลืม รีบเกี่ยวขวานออกมาแล้วก็ตัด ตัดออก ขึ้นไป หาเจออยากได้แบบว่าทำเลดีๆสักที่หนึ่งนะครับ แบบว่า เราจะได้อยู่อย่างสงบสุขสักที อี พี นี้ผมต้องสร้างบ้านให้ได้ <laughs> เริ่มใหม่ เริ่มใหม่หรือต่อเป็น ต่อเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว สร้างบ้าน The Series นี่มันขึ้นขึ้นยังไง ชึบชึบ โอ้ยกดผิด ไปโยนเฉยโอ้โหต้นนี้ไม้มันเยอะจังวะ ชิบหายชึบ อะชึบโอ้โหไม้เยอะจัดอุดมสมบูรณ์จัดๆเลยนะเนี่ย บอกเลยเขียนแล้วก็ขุดลงไป ขุดลงไปเรื่อยๆ โอ้โหแล้วทำหาทำเลนี่จะไปหาที่ไหนได้บ้างวะเนี่ยเอ่อ ทำเลแถวนี้ต้องมีสักที่หนึ่ง คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ไปกันเถอะครับ ตัดต้นไม้ให้ดูนี่แหละโอ้โหกินไปครึ่งคลิปแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยน้องหมู ขอค่าเลยนะอุ้ยขอบคุณครับ มีแกะด้วยมีแกะด้วยไปทำขน อุ้ยขวานแตกฟาด เอออุ้ยมีน้องไก่ด้วย โอเคเราต้องหา ทำเลดีๆสร้างก่อน ผมอยากอยู่ที่มันเป็นภูเขาอะไรเงี้ยที่แบบว่าแบบมีทะเลด้วยแล้วแบบว่าเป็นภูเขาด้วยนะครับ วันนี้ผม หาที่อยู่แบบเป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งก่อน โอ้มีวัวด้วย ลูกวัวโอ้ยมีน้องแกะ เมื่อกี้เจอตัวหนึ่งโอเค ขอโทษนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตก <laughs> เกือบได้ลงไปเอาข้างล่างแล้ว โอเคเราจะหาทำเลดีๆอยู่กัน ที่ไหนดีนะ ที่ไหนดี เอ่อ ที่นี้ต้นไม้ก็เยอะอยู่นะครับ แล้วก็มีแบบภูเขาอะไรเงี้ย ดูสิ ตรงนู้นก็มีภูเขา แล้วก็มีน้ำ มีลาวาด้วยนะน่ะ อู้ ใช่ไหม ไม่ใช่ลาวานี่หว่านะมันหมู่บ้านเหรอ อู้ เอาว่า กูมีเตียงแล้ว กูไม่ต้องอะไรแล้ว กูมีของที่แบบว่าจะได้แล้ว ทีนี้ โอเค เราต้องพึ่ง เราต้องพึ่ง อุ้ย โอ้โห ทำเลตรงนี้ก็สวยนะครับเนี่ย เอาว่า ถ้าแบบผมไปอยู่ตรงแบบตรงนู้นได้ไหม ตรงแบบตรงจุดจุดนู้น แล้วก็แบบโล่งมาก แถวนี้โล่งมาก โอ้โห แล้วเป็นทะเลด้วย โอ้ สวรรค์ บอกเลย โอ้ กลับมาเริ่มต้นใหม่นี่มันแบบ easy มาก easy จัด อะไรอะ ไม่มีผีพายใช่ไหม มีปลาหมึกด้วยนะเนี่ย มีแซลมอนด้วย มีแกะ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจที่บ้านก่อนนะครับ ว่าแบบที่บ้านนั้นมีอะไรหรือเปล่า แต่ขอเอาเนื้อแกะก่อน เอาขอขนหน่อย เอาขอขนแล้วขอเนื้อ ขอโทษนะเพื่อน เพื่อนตายไปแล้ว อุ้ย <laughs> ต้นไม้เลย ต้นไม้อะไรมาอยู่ตรงนี้ มันเป็นดินส้มอะครับ ทำไมคนมันถึงสร้างบ้านเป็นสีส้มกัน ใช่ไหม มันเป็นดินแห้งนะนะ แล้วแบบ โอ้โห แบบ อย่างสวย อย่างสวยบอกเลย เนี่ยผมอยากอยู่แบบภูเขาแบบแบบบ้านหลังนู้นนะครับ แบบว่าคือตั้งใจจะตั้งใจจะสร้างแบบเป็นแบบอยู่แบบที่แบบโล่งๆเงี้ย แบบอาจบางทีผมอาจจะแบบ เอ่อ ไปสร้างแบบตรงนู้นก็ได้นะครับ แล้วแบบว่าแบบมองกลับมาแล้วมันเป็นภูเขาแบบเป็นวิวหมู่บ้านอะไรเงี้ย โอ้โห มีคนวิ่งด้วย เอ็น พี ซี สวัสดีจ้า มีของให้ฟาร์มไหม ของให้ฟาร์มไหมเนี่ย โอ้โห แล้วเดิน เดินเลี้ยว โอ้โห stamina หลอดอาหารจะหมด โอ้ย เตียง ขอเตียงนะ <laughs> โอเค ได้เตียงแล้ว แล้วก็ เอ่อ อาหาร อย่าวิ่งเยอะดีกว่า เดี๋ยวจะตายเอา อาหารอยู่ไหนอะ มีชุดเกราะด้วยเว้ย มีชุดเกราะอย่างนี้ ใส่ไปก่อน อุ้ย โอ้โห มือ มือทำอะไรกัน ตกใจอีกแล้ว jump scare โอเค เอาเตียงนี้ เตียงนี้กลับไป ขนมปัง อุ้ย โอ้โห มีเงินด้วย อันนี้ใช่เงินหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันใช่เงินหรือเปล่า แต่กินขนมปังก่อน โอเค เอ่อ บ้านข้างบน นี่เข้าไปอย่างอันนี้เข้าไปแล้ว อู้ อุดมสมบูรณ์มาก บอกเลย เอ่อ อันนี้เข้ายัง อันนี้ยังไม่ได้เข้า โอเค นี่มีอะไรบ้างสิ สโมเกอร์ เอ่อ มีอะไรไหมเนี่ย ทะลุไปไหน โอ้ นี่มันเป็นฟาร์ม โอเค ผมปักใจอยู่ที่นี่แหละครับ คุณผู้ชม โอ้ยมีเนื้อด้วย โอ้โห มีเนื้อมีถ่าน มีถ่านก็ต้องมี มีเตาใช่ไหม เตาอยู่ไหนวะ อุ้ย มีเตา ไม่มีเตาเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวคราฟขวานก่อน คราฟขวานแล้วก็คราฟ pickaxe เพื่อไปตัดหินนะครับ เอ้ย ตัดหิน pickaxe กูอยู่ไหนวะเนี่ย ชิบหาย เอ่อ โอเค ออกมาก่อน เรียงระดับความสวยงาม เนื้อมานี่ เนื้อมานี่ มานี่ มานี่ โอเค เฮ้ย ลืมตัด ตัดยากตัดเย็น <laughs> โอเค เอาหินกันนะครับ อันนี้อะไรกัน อันนี้เขาทำอะไรกัน เอาหินก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอุปกรณ์ไปทำอย่างอื่น โอเค โอเค ตึ๊ดตึ๊ด ก็วาง วางไว้แล้วก็ craft pickaxe หินเลย เพื่อ pickaxe หินจะทนกว่า pickaxe ไม้นะครับ ผู้จะขวานไปตีเฉย หมู่บ้านนี้บอกว่าสุดยอดมากเลยครับ ถือว่าเล่นให้จบก็ต้องเล่นไปตีมังกรใช่ไหม โอ้โห ยาว บอกเลยยาว <laughs> บอกเลยว่ายาว ยาวมากบอกเลย แต่ก่อนอื่นต้องสร้างบ้านก่อน จะมืดยังวะ น่ายังไม่มืด โอเค เมื่อเราได้หินมาครบแล้ว แล้วผมจะไปแบบว่าไปวางปักหลัก ปักแบบไปวางพื้นที่ก่อนนะครับ จะได้แบบ เฮ้ย โอ้โห จะตายเอา โอ้ชิบหาย ยังไม่ทันทำอะไรเลย ฟัก โอเค ก่อนอื่นเราต้องหาพื้นที่ที่เราอยู่ได้นะครับ เป็นทำเลที่ดี ซึ่งตรงนี้ก็ดีนะ ผมว่ามันโล่งมากถ้าผมเคลียร์แบบดินออกอะไรเงี้ย แต่เอาเป็นว่าผมจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ วางปักหลักปักฐานไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย เขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป อุ๊ย จะมืด จะมืดแล้ว เอ่อ เดี๋ยวผมเคลียร์ดินก่อน เคลียร์พวกหญ้าที่มันขึ้นมา ถอนหญ้า โอเค ผมว่าผมจะอยู่ตรงนี้แหละ อนาคตนะผมจะเคลียร์ดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว นอนก่อน นอนให้มันตื่น จะได้เช้า โอเค save ไปแล้ว ข้างล่างมี dungeon ด้วยเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ แต่ว่า โอเค วางไว้นี่ แล้วก็ โอ้โห ไม้ยังเยอะ เยอะจัด เยอะจริง โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เสียงใครวะ โห แกะเยอะจัด เอ่อ เป็นบ้านไม้ไปก่อนแล้วกันนะ เอาว่ะ เริ่มสร้างบ้าน เริ่มสร้างไม้แล้ว โอ้โห น้ำตาจะไหล ได้สร้างกับเขาสักที ชิบหาย โอเค จะตีบ้านไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ จะได้แบบว่า รู้ว่าสัดส่วนเนี่ยตรงไหนเป็นตรงไหน โอเค หนูหลบหน่อยหนู หนูหลบหน่อย เออ แล้วก็มานี่ โอ้ย กดผิด วางไว้นี่ โอเค โอเค แล้วก็จะปูตีตีพื้นใหม่ นี่คือ คือผมร่างแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ยังไม่ได้แบบว่า แบบจริงจังอะไรขนาดนั้น โอเค อันนี้ อันนี้ตีพื้นใหม่เลยแล้วกัน เอาเป็นพื้นไม้ก่อน แล้วค่อยตกแต่งเป็นหินทีหลัง จะได้ดูดีมีระดับ อยู่คนเดียวแล้วนะ ว่างๆผมอาจจะมีเพื่อนไว้เล่นด้วยนะครับ ไม่แน่ ไม่แน่ เล่นคนเดียวมันก็เหงาเป็นใช่ไหมล่ะ <laughs> คุยกับใครก็แบบว่า คุยคนเดียวอะไรเงี้ย คุยกับแกก็ไม่ได้ด้วย เป็นชายหัวโล้นที่ อยู่ท่ามกลางป่ากลางเขา โดดเดี่ยวเดียวดาย ไปอุ้ย แตก อ้าว เวรกรรม ไม่เป็นไร งั้นเอาหินมาเลยแล้วกัน เอ่อ บางนี้ ขุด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  ขุดขุดขุดไป อย่าหยุด ชึบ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 ไปไปโยไปโยโยเอาไม้วางไว้ แล้วก็นี่ โอเค ไม้ผมมีเท่าไหร่วะตอนนี้หกโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอ่อ นี่ ที่นี่มันใกล้อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เลยไม่กังวลเรื่องไม้เท่าไหร่ จะได้ไม่ต้องแบบว่า โอ้โหตื่นลนๆแบบไม้กูอยู่ไหน ไม้กูอยู่ไหนอะไรเงี้ย โอ้โห บอกเลย เริ่มมาก็แบบเห็นทางสว่างแล้วแบบว่า easy easy จะจัด ชุบ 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 อุ้ย โอ้โห กดผิด ฟัก เอ่อ ชุบ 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 เอา เอา ไม้หมด ฟัก โอ้โห กูต้องวิ่งไปตัดฝั่งนู้น ชิบหาย ต้นนี้ ต้นนี้ว่างไหม เฮ้ย สติ๊กผมยังเหลือปะวะ อ้าว สติ๊กก็หมดแล้วเนี่ย ชิบ ชิบไก่แล้ว โอ้ ไก่อยู่นู่น นี่ก็ไม้ โอเค ตัดก่อน ตัดก่อน ตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ได้นะฮะ คือแบบว่าพื้นที่มันกว้าง แล้วก็สามารถปลูกต้นไม้ได้แล้วกันนะ ค่อยเป็นค่อยไปทีหลัง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน โอเค ได้ไม้มาสี่ ก็น่าจะพออยู่แล้วมั้ง ชึบ ปึ๊บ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  โอเค ก็คราฟสติ๊กก่อนนะครับ ทีนี้แล้วก็ หินมาเป็นอันนี้แล้วกัน จะได้ทนทานกับเขาหน่อย สวย แล้วก็ เชส โอเค อืม กล่องเอาไว้ไหนดีนะ กล่องเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็ไม้นี่มาเติมให้มันครบๆไป ชึบ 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 โอเค อุปกรณ์ที่เราจะเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตายไปจะได้ จะได้ไม่แบบว่าเสียดายอะไรเงี้ย อันนี้จำเป็นนั้นจะเก็บไว้ ขนมปังเอาไปด้วย พวก พวกอุปกรณ์พวกนี้เอาไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะคราฟเป็น เอ่อ เตาเผาก่อน ส่วนเตาเผานี่เอาไว้ เอ่อ เอาไว้นี่ด้วยกัน เอาไว้ข้างๆ ข้างนี้เลยกันนะ มินิมอล อยู่แบบสไตล์คอนโดเดี่ยว โอเค เราไปตัดไม้กัน ไกลจัดเลยเนี่ย นึกว่าใกล้ๆ ไกลอยู่นะเหมือนกัน ตรงนี้มีทราย มี บกอุดมสมบูรณ์ เอาง่ายเลยครับ คืออุดมสมบูรณ์จัด ใกล้ทะเลเราสามารถออกไปพื้นที่ไหนก็ได้ ดูในภูเขาน่าจะมีดันเจียนด้วยนะน่ะ อาจจะได้เจอแบบพวกเพชร พวกทอง พวกเหล็กอะไรเงี้ยครับ เอาว่ะ แค่เริ่มก็ดีจะจัดแล้วเนี่ย โอเค ไปเลยลูกพ่อ ต้องตัดไม้ทั้งหมดเลยไหมนะ <laughs> ตัดไม้ทำลายป่าจะจัด ซึ่งไม่มีไม้ drop แล้วนะครับ ปกติจะมีไม้ drop หรือมันเป็นบางต้นหรือมันยัง drop ไม่หมดหรือยังไง ไม่แน่ใจ ชืบชืบ โอเค เก้าอัน แล้วผมจะใช้พิกเอ่อ X นี่ให้มันพังไปนะครับ ผมจะได้ใช้เป็น X หิน สุดยอดแห่งการทำ ประณีตจัด ดูดิครับ ผมมองมุมนี้ผมก็ว่ามันสวยมากเลยนะ ทุกคนดูสิ สวยมาก สุดยอดแล้ว นี่ต้องหาถ่านใน ภูเขา หมู่บ้านนี้จนจัดๆเลยอะเอาจริงๆ <laughs> หมู่บ้านนี้อย่างจน โอเค ใกล้พังแล้ว ชืบ อืม มันมีแค่นี้เองเหรอ ต้นโอ๊กนี่เป็นไม้ขาวใช่ไหม เออ ก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ผมกลับไปนี่ก่อน โอเค ได้ต้นไม้มาด้วย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย นั่นไงผี โอ้โห ถือหอกด้วย ชิบหายแล้ว โอ้โห ผมไม่ถูกกับไอ้ตัวนี้จริงๆ มันถือหอกแล้วมันปาแบบ ปาเจ็บ ปาเจ็บมาก โห ดีนะมันไม่ปาใส่ผม <laughs> โชคดีไปไม่งั้นตายแน่ ไม่งั้นได้วิ่งกลับมาเอาของแน่นอน ทีนี้ต้นไม้เยอะ เมื่อกี้ได้ต้นไม้มาต้นหนึ่งใช่ไหม โอเค ปลูกแป๊บ ปลูกนี่แม่งเลย นี่เป็นไง โอเค ได้ของมาแล้ว คราฟสิครับ รออะไร โอเค แล้วก็มานี่ อุ้ย ห้าสิบหกเองอะ โอเค ไม่เป็นไร หาใหม่ได้ ชึบชึบ ชึบชึบ อุ้ย กดผิด ปาก โอ้ ของหล่น เอ่อ นี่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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ผมว่ามัน <laughs> มันตั้งตะง่าชี้โดชี้ดีเกินไปไหม ไอ้กล่องเนี่ย ถ้าเราเอามาไว้ข้างข้างนี้ล่ะ จะเป็นยังไงนะ โอเค เอากล่องมาไว้ตรงนี้นะครับ อุ๊ย เอ้า กดผิด โอ้ <laughs> ชิต โอ้โห ดูร่มเย็นจัดๆ โอเค เอาของไว้ข้างใน ผมจะค่อยๆแยกไว้นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่แบบกล่องรวมเลย อนาคตอาจจะแบบวางแผนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นของกล่องนี้ใส่ของนี้นะครับ เรียงเป็น เป็น เป็นส่วนๆไป จะได้ไม่รวมกัน โอเค เอาถ่านมา ย่างเนื้อ เอ่อ อยาก วันนี้อยากกินสเต็ก เอาสเต็กก่อนแล้วกัน โอเค ว่ายังได้หลายชิ้นเลยนะ งั้นเอาหมดเลยแล้วกัน ไม่ใช่ โอเค กิน สดชื่นแล้วนี่ก็ วางแผนไปเรื่อยๆ โอเคครับ ก็ part นี้ก็พอแค่นี้ก็แล้วกัน ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามจริง ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทยอยคลิปเรื่อยๆ แบบว่าไม่ได้หายไปเหมือนปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่หายไปแบบ part สองปั๊บแล้วก็หายไปเลยนะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนติดตามทุกคนทุกคนทุยทุกคนที่กดติดตามนะครับ เป็นอาจจะลิ้นพันบ้างอะไรเนี่ยครับผมเขาเรียกว่าสมองคอมเออเขาเรียกว่าอะไร เอ่อมันเขาเรียกว่าคำนวณไม่ทันนะครับ ประมวลไม่ทันอะไรอย่างนี้ <laughs> ปกติก็เป็นคนพูดลิ้นพันอยู่แล้ว พูดกับเพื่อนลิ้นพันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่คนทุกทุยทุกคนที่กดติดตามนะครับ ลิ้นพันอีกเนี่ย โอ้โห เยอะจัด เยอะจริง กูจะปิดคลิป กูจะปิดคลิป เออแป๊บหนึ่ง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 โอ้โห เยอะจัด เยอะจริง เยอะจริงสารนังก็ฉามิ เอาไปเผลอไปมองหน้า เออ อันนี้ นี่แน่ ยังไงล่ะเนี่ย ชิบหายโห และนี่ก็คือเพื่อนบ้านของพวกผมเองนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อุ้ย ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน SLEEPERTWO เลิกกัน